ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเด้อ มื้อนี้กินต้มเส้นใหญ่พี่น้อง <laughs> อยากมาหาหมู่ ก็เลยเฮ็ดคลิป โอ้ย มีคนเป็นแบบคือจั่งข่อยบ่พี่น้อง ต้มเส้นใหญ่ค่ะวันนี้ เส้นใหญ่ใส่หมูบด เพิ่งอาบน้ำพี่น้อง ผมเปียก <laughs> สระผมมาใหม่ๆ เขาเจ้าถามบ่ บ่มีไผถามดอก เดี๋ยวเว้าให้ฟัง รสชาติมันเป็นยังไงคะ จะบรรยายให้ฟังนะคะ มันจะเปรี้ยวๆ อร่อยกลมกล่อม เผ็ดนิดนึงนะคะ เผ็ดนำ แต่ว่าอร่อย ใส่หมูบด ใส่ผักกาดขาว กินเสร็จก็ไปเฮ็ดงานพี่น้อง นี่แหละชีวิตมนุษย์ ข้าวเช้าข้าวเที่ยง มื้อเดียวกัน กินเสร็จแล้วก็ เจ้าจะเห็นข่อยอีกเทื่อก็เลิกงานพุ้นเด้อ วันนี้แค่อยากมาทักเพื่อนๆ ว่าคิดถึงนะคะ คิดถึงมาก คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เล่น TikTok มันก็ดีเหมือนกันนะคะ ได้มิตรภาพ ได้เพื่อน และได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน กดหัวใจให้กันและกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ อยากมีเพื่อนค่ะ รักเพื่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ